วันนี้เราจะมาแต่งกิ่งทุเรียนกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องดูทรงก่อน ว่าเราจะเอากิ่งไหนไว้ อย่างกิ่งต่ำๆนี้เราเอาออกได้เลยครับ กิ่งต่ำกันซ้อนกัน สามารถเอาออกได้เลย ตัวนี้กิ่งแข็งยอด พวกกิ่งที่อยู่ข้างในนี่ ออกได้เลย เพราะว่าต่อไปมันเดี๋ยวมันก็สลัดออก อย่างกิ่งนี้ก็ตัดออกเลย ไม่น่าจะโตแล้ว